สวัสดีครั้งเฮนรี่
Where are you? Where's Sarah?
คุณอยู่ ที่ไหนซาร่าอยู่ไหนบอกฉันตอนนี้โอ้ไม่
Tell me now!
คุณยิงฉันเฮนรี่ ความรู้สึกของ ฉันเดี๋ยวเราก็จะ
Shot again if you don't tell me.
ปวดอะไร มั่วไปหมดเลยนะ มุ่งเน้นไปที่กันทำไมเจสันไม่ อีก ตกใจหมด โอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า The Intruder เดอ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 อะไร ตอนนี้เรามาอยู่ใน chapter ใหม่ไม่ใช่ด่านใหม่ของ Intruder นะครับก็เขาห่างหายกันไปนานมากเลยสำหรับแมป Intruder เพราะว่า ไม่รู้ดิแต่เราไปเห็นเขาเล่นมานะมันเป็นด่านใหม่เขาบอกว่าเป็นด่านอะไรสักอย่าง แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยโอเคนะตอนนี้เราได้เข้ามาแล้วขอเอาแบบง่ายก่อนแล้วกัน ก็เราดูเฮ้ยมีหลอดเลือดด้วยว่ะมีหลอดเลือดด้วยก็เราดูเขาเล่นแล้วเราไม่รู้ว่าเล่นยังไง โอเค ก็บรรยากาศด้านหลังโอ้ย ขี้เกียจเปลี่ยน ขี้เกียจทำ skin ใส่ด้านหลังเพราะว่า มันนานโอเค มาดูสิ่งที่เขาให้กันเราก็เถอะ
I am
ฉันคือเฮน
longer than that monster. She isn't going to pay me a visit.
อ่านไม่ทัน คือพยายามอ่านอยู่
You'll pay her.
แล้วฉันอาจจะจ่ายเงินให้เธอหนึ่งครั้ง
I know everything.
และตอนนี้เธอรู้ฉันรู้ทุกอย่างเธอไม่สามารถหลบซ่อนจะต่อไป อะไร โอ้นี่ไง อันนี้มันอารมณ์เหมือนแบบด่าน ฉากจบ มันขึ้นว่าฉากจบอะ ฉากจบของ chapter นี้มั้ง
Here to visit.
โอ้มีย่อด้วยมีย่อด้วย โอ้เป็นประมาณนี้นะภายในด่าน อันนี้คือ OD In ใช่ไหมOD In ที่เราเล่น ในคลิปนั้นอะคลิปนั้นเราก็เล่น OD In อันนี้ก็ไปไงเนี่ย ไม่รู้มันไปไง ทำอะไรอยู่อันนี้คือ โอมาสเกะ เอ้ยเราจะอ๋อมาคุยกับคนนี้นะ พูดเลยนายดูเฮียนหลี ดีกว่าสดเอ้าอ๋อ จะไม่เหมือนคนอื่นอีก กับสถานที่นี้คือที่ไหน ขอโทษแล้วคุณได้รับเงินสดแล้วที่นี่ จะต้องรักษาผู้หญิงคนนั้นให้ได้ใช่ไหมนี่ ไม่อีกต่อไป รับสลิปนี้ เอ้าอ่านไม่ทัน
Guarantee you she knows you're coming.
อ๋อ ฉันอยากจบเรื่องนี้ ฉันมีปืนอยู่กับตัว ใช่ฉันเตรียมพร้อมมา กูจะยิงเธอ ไม่รู้ โอเคขอให้โชคดีอะไร คุณฉันจะต้องทำ ทุกอย่าง เนื้อเรื่องมันเป็นมาไงอะ เราไม่รู้นะ เดี๋ยว เขาบอกว่าจะ อะไรเนี่ย สามารถใช้ไฟฉายใช้ไฟฉาย อันนี้คืออ๋อ กล้องวงจรปิดไม่ใช่อะไร โอ้ยมันมืดมากเลยเนี่ย อ๋อเมื่อกี้เรานั่งอยู่ ก็ว่าทำไมมันดูเตี้ยๆ เฮ้ยใครอ่ะ อ๋อกวางเรนเดียร์ นี่กวางนะครับ นี่ไงโอดีอินในด่านในตอนมืดที่เราแบบ ที่เรามาเล่นกันไง เคยดูใช่ไหมเคยดูใครดูคอมเมนต์นะว่า เราเล่นแบบนี้ด้วย เข้าเลย อ๋อนี่ไงไอ้ด่านท่องใต้ดิน ที่เราพาทุกคนเข้ามานะครับ โอ้โคตรมืดเลย จะทำมืดไปถึงไหนเนี่ย อีกนิดก็จอดำแล้วนะอีกนิดเนี่ย โอเคเข้าเลยลงไปชั้นล่างกัน เท่าที่ดูมาแบบนี้ไอ้ในด่านสุดท้ายเนี่ยมันนานมาก เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเล่นผ่านหรือเปล่านะแล้วมันจะลงไปถึงไหนเนี่ย ลงไปถึงชั้นแกนโลก โอ้อะไรเนี่ยไปไงต่อเนี่ย มันมืดมากเลย อ๋อนี่เจอแสงแล้ว ดูเหมือนว่ามันยังมีกิจกรรมอยู่ที่นี่อีก อ๋อแสง ไฟฉายแทบไม่ช่วยอะไรเลย มืดมาก จับได้แล้วจับได้แล้วต้องคลานไปช้าๆอย่า โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอ้ เจอห้องเจอห้องอย่าโผล่มาอย่าแบบพุ่งมาเลย ลองยืนดูนะโอเคไม่มีอะไร กลับไปที่เดิมไปตรงนี้แรกไปตรงนี้ ถ้ามันยากขนาดนี้ มันยากเพราะมืดเนี่ยนะ โอ้ยตรงนี้มันจะมีอะไรโผล่มาเนี่ย โอ้อะไรเนี่ยอ๋อรอดแล้วรอดแล้ว เก้าอี้ เฮ้ยอ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอ้โหต้องเดินมาทางนี้อีกเลยเนี่ย งั้นย่อ ขอย่อแล้วกันเพราะมันน่ากลัว อ๋อมันเป็นเขาวงกตใช่ไหม ใช่ไหม แล้วเขาวงกตมันจะพาเราไปไหน เฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะตัวอะไร บัดดีอะบัดดีดี อย่ามานะอย่ามานะ มันน่ากลัวนะ โอ้โห มองอะไรเนี่ย การมองแบบใหม่นะการเล่นเกมแบบใหม่ เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร เสียงมันมาเสียงมันมาไปเข้า ผ่านแล้วเราต้องไปหาลิฟต์ ซาตานไม่ใช่ซาตาน ห้องโถงที่วิ่งหนีซีกไม่คนละเรื่องกัน ว้าว ฟ้าหินอ่อนแน่นอนสาระ มีอะไรอีกไหมเดี๋ยวขอปรับกราฟิกแป๊บนึง โอเคมา มันตรงนั้นมันจะมีอะไรหรือเปล่า มันโล่งมากเลย สองก้อนหินที่ มันคืออะไรทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ คันเรือ ทุกคนจำรถไฟคันนี้ได้ไหม มันคือรถไฟในด่านรถไฟใต้ดินแน่นอนนี่ เนื้อเรื่องมันเชื่อมต่อกันเลยอะ บริการรถไฟทั้งหมด ทำไงต่ออะ เฮ้ย โอ้เสียง อ๋อเราขึ้นรถไฟไปด้วยนะ โอ้โห มีประตูด้วยนี่มันแบบดอสอง ใครเล่นแล้วคอมเมนต์นะว่าเล่นยังไง ตอนนี้เราก็มีอ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อันนี้อ๋อทำไมประตูอยู่ตรงไง อ๋อนี่ไงทางนี้ เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า ทุกคนจำด่านนี้ได้ไหมเราพาเล่นด่านนี้ด้วย เดี๋ยวด่านนี้มันเชื่อมต่อกันเลยนะ ปกติทางนี้เราไปได้นะปกติด่านนั้นนะเราจำได้ว่าไปทางนี้ได้แต่ว่าทางนี้ไปไม่ได้แต่ตอนนี้ไปทางนี้ได้ครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอน อ๋อนี่ไงเป็นทางอะไรสักอย่าง โห โอเคประตูอยู่นี่เปิดเลย ฮะ อะไรคือกลับ ยังไง อ๋อมีถังขยะด้วย ไม่ได้ค้นหาอะไร ไม่มีสิ่งที่มีประโยชน์ในนี้เอ้า ในหลังตู้มีไหมอ๋อมันให้ค้นหาของโอเค ต้องค้นหาของด้วย ชึบ เจอคีย์ กุญแจไปเปิดอ๋อเอาไปเปิดประตู อ๋อชึบ โอเค โอ้โห มีอะไรอยู่ปะเนี่ย อ๋อมันเป็นแบบเหมือนแบบประตูเลยนะเหมือนแบบดออะไรอย่างนี้ ขวดยา ชึบ จำป้ายนั้นจำป้ายไอ้นั่นได้ไหม เราจำไม่ได้ เอ้า โอเค อันนี้มีอะไรไหม อ๋อ ต้องใช้กุต้องหาของในนี้ แล้วมันมีป้ายไอ้บ้าตัวนี้ด้วย โอ้โห มันยืนแบบนี้เลยอ่ะ อ๋อ มันเป็นป้าย มันเป็นป้าย ไม่ใช่ผี
ไอ้ชาติจัดชิบโพงตายชาติอีดอกทองช้างไอ้
ตกใจหมด สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทำอะไรอ่ะ ช่วยหาของดีๆพี่ อ๋อ กะเอาไว้ตกใจเล่นๆใช่ไหม กด X กดเอา ช่วยหาของดีๆ อย่ายืนซื้อบืออยู่นั่น ยืนซื้อบือ โอเคเดี๋ยวขอกลับไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย Skibidi Toilet เล็ดเล็ดอ๋อนี่ไง เจอไอ้เลื่อยแล้ว เจอเลื่อยแล้วนะ อ๋อ บ้านเราไม่เรียกเลื่อย บ้านเราเรียกไขควง อย่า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  โอ้โห นี่มัน Five Nights at Freddy's ภาค3ภาค เอ้า กลับมาที่เดิม <laughs> เฮ้ย เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ทางออกหรือเปล่า โอ้ทาง เอ้า ห้องอะไรแล้วเนี่ย มันกระพริบมันกระพริบ ตบตบตบ โอเค ตบตบตบ ตบตบอะไร ตบอะไร เอ้า ไม่สับ เอ้า อ๋ออ๋อค้นหาของก่อนค้นหาของ เมื่อกี้กลัว เจอไฟกระพริบปิดตาเลยทีเดียว เนี่ยนี่กุญแจ เปิดเลย อ๋อ มันต้องไปที่อื่น ชึบ มาทางนี้ มาทางนี้ เวลามันจะออกมามันเหมือนแบบหันหลังอ่ะ เออ เปิดกุญแจนี่เลย เปิดประตูนี่ อ๋อ นี่ไง ใช่เหรอ ไม่ใช่ ใช่ไหม โอเค ไม่ใช่ กลับเลยดีกว่า เกกลับมาหาพี่เหมือนเดิม พี่ <laughs> จากผีกันเป็นพี่แล้ว โอเค นี่นี่ใช่ อ๋อ นี่ไงกุญแจนี่ โอ้โห โอ้ มีอะไรบ้างทุกคน ดูให้หน่อย อ๋อ ค้นหาก่อน ค้นหาก่อนเนี่ย ถ้าเป็นมันนานอะไรขนาดนี้เนาะ เออ เฮ้ย เจอคีย์อีกแล้ว มันขยับนิดเดียวนะ แต่ว่ามันตกใจมาก เป็นการขยับนิดเดียวที่ตกใจ โอ้โห ไกลขนาดนี้ต้องเจอแน่นอน มันต้องเจอแน่นอน ทางโถงทางเดินเลยขนาดนี้ อ๋อไม่มี โอเครอดไปอีกดึงด่าน โอ้โห
Dad, is that you?
อ๋อ คือคุณนั่นมันมาแล้วมาแล้ว
Jason, this is impossible.
ไม่เคยเล่นอันนี้เราไม่เคยเล่นเราเลยกลัว
I'm not real.
อันนี้
How can you say that? I'm real.
ฉันที่ดีเป็น ปีศาจจริง
The demons are real. Look what he did
ดูสิ่งที่เขาทำกับฉันอุ้ย เอ้ยเราจำได้ตรงนี้เขาต้องให้เรากด ตบ เอามาดิเอามาดิไปตบ มาดินิ้วเรารัวนะ นิ้วโคตรรัวเรากดมาเนี่ย กดมันให้เราทำอะไรเนี่ย กดจนนี้จะแหกเลย กดจนจอจะพังแล้วเนี่ย อ๋อมันให้เรากดรัวๆเออใช่ ถ้าเราไม่กดก็โดน อุ้ยรอด ทำไงต่อมันมาแล้วอ่ะ ค้นหาของ <laughs> เมื่อกี้กดแบบกดรัวๆเลยนะ ใช่ โอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วไปไงต่อ เออในท่อ มันเราจำได้อยู่นะ เออกุญแจห้องนี้ ใช่ไหม ใช่ห้องนี้ โอ้โหเปิดมาแล้วเจอแบบนี้อีกแล้ว โอ้โหหลายประตูด้วยนะ เฮ้ยด่านนี้คุ้นๆนะตรงเนี้ย เราต้องเปิดเรียนเราห้องเลย ใครโทรมา ฮัลโหล1 2 3 4อ่ะ สวัสดีครั้งเฮนรี่
Where are you? Where's Sarah?
คุณอยู่ ที่ไหนซาร่าอยู่ไหนบอกฉันตอนนี้โอ้ไม่
Tell me now!
คุณยิงฉันเฮนรี่ ความรู้สึก ของฉันเดี๋ยวเราก็จะปวดอะไร
Shot again, Henry. Tell me.
มั่วไปหมดเลยนะ มุ่งเน้นไปที่กันทำไมเจสันไม่ อีก ตกใจหมด <laughs> ดีนะไม่กระเด็นมันมาแล้ว มันมาแล้ว ย่อก่อน โอ้โหสะดุ้ง กูอย่านั่น โอ้โหผีตัวใหม่นะอันนี้คือผีตัวใหม่ของอ๋อผีตัวใหม่ชื่อเจสัน ถ้าแจ็คสันนะ อ๋อมันเกิดใหม่มันเกิดใหม่ แล้วก็มี jump scare เล็กน้อย jump scare เล็กน้อยแต่ เสียงมันกระแทกเข้า
Where are you?
มา
Where's Sarah? Tell me now!
เร็วๆดิ เร็วๆ ตอนเมื่อกี้สะดุ้งแบบแปลกๆเอ้ยเมื่อกี้เราสะดุ้งแบบไอ้นี่เลย นั่นไง มันมาแล้วมันมาแล้วนะ มันคือใครอ่ะ เดิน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  มันต้องค้นหาของวะ โอ้โหค้นหาโคตรนานเลย มันมาแล้วมันมาแล้ว ซ่อน ว่ามันเดินอยู่นู่นมันเดินอยู่นู่น โอ้ไม่กล้าเล่น อ๋อมัน <laughs> มันเดินไปเดินมาแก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  โอ้มันไม่เห็นเราหรอก นี่นี่นี่ <laughs> ผีบักผีบักมันน่าจะต้องเล่นสองคน ถ้าเล่นสองคนมันน่าจะมีโอกาสรอดอยู่ เดี๋ยวเราจะเล่นแบบโหดๆให้ดูแล้วกัน มาหนึ่งสองไป โอ้โหตัวโคตรสูงอะ นี่มันคนหรือเปรตโอ้โห โอเคสำหรับคลิปนี้ขอมีเพียงเท่านี้แล้วกัน โอ้โหมันยากนะไอ้ด่านเนี้ยก็คือ ห้องมันมีที่แคบเล็กเดียวแล้วผีมันก็ค่อยๆเดินมาเดินมาแบบไม่หยุดด้วยนะ แล้วเราก็ต้องหาของเนี่ย โอเคก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเราเล่น มาสุดก็แค่เนี้ยมันสำหรับเรามันยากเนาะก็เอาไว้เพียงเท่านี้ใครยังไม่กดซับกดไลค์ก็กดแชร์ให้ด้วยนะแล้วก็ใครดูแล้วรู้สึกไงก็คอมเมนต์บอกมาด้วยนะก็ เอาไปเพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายให้ตัว